ฮัลโหลสวัสดีคุณชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราในรายการครัวกระดังรางครัวที่รู้สึกว่ามันเป็นอิสระทางความคิดกับเรื่องราวเกี่ยวกับการประกอบอาหารรู้สึกว่ามัน happy กับการทำครัวแบบนี้เรามาเปิดต่อมรับรสด้วยคีนสแควร์แดกแม่งไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้ล้างรถ
คีนสแควร์เว้ยเป็นน้ำยาล้างรถน้ำยาล้างรถบวกเคลือบรถด้วยนี่ผมลองไปผสมเนี่ยเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นฟองแล้วก็ไปฉีดแล้วก็ไปล้างล้างเสร็จล้างแบบปกติเลยหนึ่งขวดเนี่ยผสมได้ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม หนถ้านี่ยีนล้างเดือนละครั้งก็ใช้ได้หนึ่งปีอาทิตย์ละครั้งก็ใช้ได้ประมาณสักสามเดือนถ้าล้างวันละครั้งก็ใช้ได้สิบสองวันเพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้สิบสองครั้งแล้วก็ซื้อได้ใน Shopee มีรหัสคลิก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 ของเรารหัสของเราเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชาวซารานองฮาลองชิลเห็นไหมนะเฮดส้มๆนั่นน่ะที่ตั้งอยู่ไหนเป็นขวดอะฮะเนี่ยคือน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดน้ำส้มที่กำลังจะก้าวสู่ขวดที่สิบเอ็ดล้านเรากินตลอดกินทุกวันกินทุกครั้งที่เราเจอพวกคุณ แซบซาบซ่าน แซบซาบซ่านด้วยในนี้ยังมีอะไรอีกนะนี่ไง ดูดิ เนี่ยคือน้ำพริกแม่นุชน้ำพริกที่รู้สึกว่า happy แล้วก็เรียกร้องหาข้าวสุกน้ำพริกแม่นุชเจ้าของเดียวกับเมตตรียตาลิงเมตตรียตาลิงเจ้าของเดียวกันเหมาะสำหรับให้กับคนที่คุณอยากให้เขาปากบาน
ไม่พูดเยอะได้ใช่ไหม
ไม่พูดเยอะ <laughs> อันนี้กระทะของใครอ่ะมึงมาโคตรหนักเลย
ไม่ใช่ตัวเบ้
อ๋อนี่ไงฮาบิบโตเบ้อยู่ข้างในนี้
ทำไมเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่ไงฮาบิบโตเบ้ฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้เมนูของ
เฮ้ยแล้วกระทะอะไรวะ
กระทะของมึงเอามายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ หนักชิบเป๋งเลยอย่างกระนำเบลประมาณสัก เจ็ดแปด โลได้แต่เขาบอกว่า happy กับการปรุงอาหารเลยมัน happy มากเดี๋ยวลองดูวันนี้เราจะใช้กระทะเนี่ยปรุงขึ้นลิงก์ให้เขาด้วยนะเป็นคล้ายๆรังผึ้งมันดีมากมันดีมากเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ กูไม่ไหวจะพูดหรอกเรื่องราวมันเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้เมนูของเราคือเราจะใช้น่องเอ็นแก้วชาโรเล่เนี่ยไปทำพะแนงพะแนงเนื้อเคยกินไหม
เคยครับ
อ่ะพะแนงเนื้อเคยกินพะแนงเนื้อเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยพริกแกงเหมือนกับผัดพริกเลยแต่ทีเนี้ยเราขอย่นระยะเวลาของพริกแกงนิดนึงเราจะไม่ตำเองแล้วเพราะว่ามันเสียเวลาเราจะไปโฟกัสกับอย่างอื่นที่มันสำคัญกว่าพะแนงเนื้อเนี่ยมันก็ต้องมีกะทิเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นการทำกะทิของเราเนี่ยเราจะไม่ใช้กะทิกล่องเพราะเราซีเรียสมากเลยดังนั้นเราต้องปอกมะพร้าวเองอยู่ไหนวะอ่ะเจอละ
บอกเองเลย
ปอกเองเลย
<laughs> เอาจริงดิ
ปอกเอง
แล้วกว่าจะขูดกว่าจะอะไร
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมึงอย่ามาทำเป็นเงื่อนไขการทำอาหารมันจะไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเนี่ยกระต่ายเราโฟกัสกับเรื่องพวกนี้ไงวิธีการปอกมะพร้าวง่ายๆเลยคุณมีขี้แงะแค่นี้เอง คุณมีที่แงะ
เราเช็คยังว่ามีกะทิหรือเปล่า
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่เขย่าแล้วมันมีน้ำวิธีการเลือกมะพร้าวก็คือเขย่าแล้วให้มันมีน้ำคล้องแข้งคล้องแข้งอยู่ในเนี่ยผมลองเขย่าดูละเก็บจากสวนหลังบ้านสดสด สดสดผมบอกกับภรรยาว่าวันนี้ผมจะทำพะแนงภรรยาร้องดีใจโอ้ก็แค่เอาพริกแกงไปคุกคุกคุกกับกะทิกล่องมันไม่น่าจะยากอะไรไม่น่าจะลำบากอะไรมากมายหารู้ไหมว่าแม่งลำบาก แล้วมันจะต่างกันมันต่างกันถามว่าต่างไหมต่างเลยเดี๋ยวลองชิมรสชาติเฮ็ด ของที่มันมาจากบ้านๆน่ะเฮ้ยหยิบนี่หน่อยดิมีดไอ้เหี้ยเหนื่อยวะมึงก็ช่วยกูมั่งดิวะไอ้ห่า อ่ะพอเราเราได้มาแบบเนี้ยเราก็จะขูดหน่อยเกลาในส่วนที่รู้สึกว่ามันจะเข้าไปอยู่ในกระทะเป็นพวกผงพวกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีน้ำเนี่ยได้ยินปะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเกลาไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นเกลาแบบต้องเป็นลายงาเป็นอะไรนะเอาแค่พอสังเขป
วิธีการตอกเป็นยังไง
วิธีการต่อคุณหาสันมันใช้ได้สันมีดปุ๊บพอแลแป๊กนี่ไม่ขาดเนี่ยแป๊กยื่นไปเรื่อยแป๊กเนี่ยแป๊กนี่เริ่มขาดแล้วอ่าพอขาด
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ลองกินน้ำอ่ะ
พอขาดเดี๋ยวกินน้ำก่อน อ่า อือหือเอ็ดชิมดิ
ไม่เอา เดี๋ยวขี้แตกไม่เอา
เดี๋ยวขี้แตกไรล่ะเฮ้ย โอ้ยน้ำหวานเลยว่ะ ทีนี้เราก็ขูดมะพร้าวได้เลยไหนมะพร้าวอ่ะ
ไหนวะนู้
ใส่ถุงมือก่อนเฮ็ด เพื่อสุขอนามัยของเราคอมเมนต์มาเยอะว่าขี้แตกแน่พวกมึงทำผมก็เลยใส่ถุงมือนิดนึง เหี้ย เบื่อ ใส่ถุงมือ ยังสะอาดอยู่ พอดีนอนน้อย
วิธีนั่งก็ต้องนั่งไงวะ
วิธีนั่งนั่งแบบผมเลยเนี่ยเราสีเข้าไปสีข้างๆสีข้างๆเนี่ยให้มันดังฟืด
เออ
ฟืด เนี่ยเห็นปะมันก็จะใสลงไป
อ๋อเขาต้องเริ่มข้างๆใช่ไหม
เออเริ่มข้างๆคุณอย่าไปเริ่มตรงกลางนะและระหว่างนี้คุณก็มองนู่นมองนี่ไปไม่ต้องไปสนใจมองเฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็มองเอ้าเฮ้ยเนี่ยทำไป ขูดไปแป๊บเดียวแต่ว่าเอาแค่ขาวๆนะอย่าให้ถึงขั้นกะลาเอาแค่ประมาณนี้เพราะว่าเนื้อของเราไม่ได้เยอะเลยเราจะทำเป็น
อ่าครับ อ่า
portion เล็กๆใส่น้ำไปนิดนึงเป็นน้ำต้มสุกนะให้มันมีน้ำแต่ว่าเราเอาแค่หัวมันใส่น้ำเพื่อที่จะเรียกแขกมันนิดนึงคุณมีวิธีการขยำยังไงก็ขยำไปเลยแค่นี้แล้วคุณก็จะได้กะทิที่มันสดใหม่เลยนิดเดียว
ใช้หางไหม
ไม่มีไม่ห่างเลยเอาแต่หัวอย่างเดียวแต่พะแนงเนี่ยเราจะทำเป็นซอสแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบข้นคักเหมือนกับแกงเผ็ดอะไรแบบนั้นคือให้มันได้รสชาติความมันของกะทิความหอมของกะทิแค่นั้นพอเดี๋ยวเราจะมาเตรียม
ไม่แล้วจะกองก่อนเปล่า
ไม่กรองเดี๋ยวผมจะบีบใส่ไปเลย เนื้อนี่เป็นเนื้อของชาโรเล่ของสินธรนะเป็นเนื้อน่องเอ็นแก้วคุณดูดิเห็นลายไหม
เออ
โอ้โหลายโคตรดีเลย
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยชุดเนี่ย
และถุงนี้ประมาณร้อยกว่าบาทเองนะ
เฮ้ย
ไม่ถึงด้วยมึงสาวว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าบาท
เฮ้ย
เออและที่มัน happy เลยอ่ะไอเนื้อพวกเนี้ยแม่งใจนี่เว้ยค่อนข้างที่จะมีความหนึบผมจะหั่นเต๋านะหั่นเต๋าสมชายไม่ใช่แบบนั้นมึงอย่ามาบ้าเฮ็ดเออ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่าโอเคหั่นเต๋าเพราะหั่นไม่ใหญ่มากผมจะทำประมาณหนึ่ง portion แล้วกันเพราะว่าขี้เกียจหั่นโอเคเดี๋ยวเราจุดเตาเลยเผานิดนึงอ่ะโอเค ระหว่างนี้กระทะร้อนแล้วเฮ็ดเราใส่น้ำมันนิดนึง
ผัดกับน้ำมันก่อนใช่ไหม
ผัดน้ำมันนิดนึงให้เครื่องแกงมันหอมนี่เป็นเครื่องแกงโตซา โอ้ยโหกลิ่นดีเลยผัดให้มันหอมก็โอ้ยกระทะนี่ดีเลยนะเนี่ยใหญ่สบายเลยผัดให้มันเป็นหอมแล้วก็เด้งสู้ไฟนิดนึงนิดเดียวน้ำมันนิดเดียว เราใส่กะทินิดนึงนี่เอากะทิ <coughs> เห็นปะ เอากะทิเข้าไปปาดผมจะใช้กะทิสดของแท้คือไม่คั้นรอคั้นปุ๊บลงเลยอาจจะมีกากมีอะไรนิดนึงเห็นปะคล้ายๆกับกะทิเนี่ยมันออกมาจากลูกเลยนี่พอเราเราได้อย่างนี้
ก็เหมือนน้ำส้มบ้านไร่คั้นทั้งเม็ด
เหมือนน้ำส้มบ้านไรคั้นสดทั้งเม็ดเนี่ยมันก็ได้ความหอม
หอมหอม
ครัวกระดังรางก็คือครัวที่ตามจินตนาการนี่ยีใส่น้ำไปนิดนึงแต่ทุกอย่างถูกสุขอนามัยนะโอ้ยหอมเลย รอให้น้ำพริกมันแตกระหว่างที่พริกแกงเนี่ยมันเริ่มหอมแล้วแต่ว่าเราจะผัดแบบแห้งๆนะเป็น portion แบบแห้งๆไม่ได้นี่มากแล้วเดี๋ยวน้ำเนื้อมันจะออกเองผัดเข้าไป หอมไหม
หอมดิ
พอหอมปุ๊บเราใส่น้ำนิดนึงถ้ารู้สึกว่าแห้งนะเห็นไหม พอทุกอย่างเห็นไหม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  เห็นไหม
เฮ้ย
นี่เล่นกับไฟสีอ่ะมันจะไม่ใช่พริกแกงจ๋าแล้วเห็นปะ
เออ
มันจะ smooth อ่อนๆลงมาแต่
โอ้ยหิวข้าวไหมเนี่ยข้าวร้อนๆเนี่ย
ใช่ข้าวแต่ทีเนี้ยเราอ่ะจะต้องเติมกะทิตลอดเวลาถ้าน้ำแห้งหลังจากเนี้ยเราเติมกะทิ เห็นปะ <laughs> สูตรนี้คือสูตรกะทิสดกะทิสดคือไม่คั้นรอเราคั้นแล้วเอาลงเลย เห็นไหม มันจะได้ความมัน
เออ เออโคตรมันเลย
ความมันความหอมของกะทิที่มันสดๆจริงๆเลย อืม เออ นี่มันไหมมึงว่ามันไหม
มันเลยทำความสะอาดมันเลย
อ่าใส่น้ำนิดนึงจบเป็นเนื้อเอ็นเนื้อเอ็นหมายความว่าถ้าสะดุ้งหรือว่าไปลวกจิ้มเนี่ยมันจะไม่เหนียว
อ๋อ
มันจะได้ความเคี้ยวแต่ถ้าใครที่อยากจะ slow cook ให้มันเปื่อยก็ยินดีแต่สำหรับผมผมชอบความเคี้ยวนิดนึงมี texture นิดนึงไม่เปื่อยยุ่ยซะทีเดียวผมจะใส่ซอสปรุงรสนิดนึงแต่ว่าใส่ห่างๆนิดนึง โอเคพอสามหยดน้ำมันหอยนิดหน่อย เป็น base เป็น base คล้ายๆกับเป็น base ของการปรุงรสทั่วๆไปน้ำตาลผมจะไม่ใส่เพราะว่าความหวานของกะทิเริ่มออก ช้อนไม่มีชิมแป๊บนึงโหช้อนอยู่นู่นเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวไม่แล้ว
ไม่เปล่า ไม่ไม่ ไม่ไม่เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อน
เค็มไหม เค็ม ต้องใส่น้ำตาลหน่อย
เราต้องใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งอันนี้เป็นน้ำตาลโตนดผมให้ใส่สองสามก้อนแล้วกันสองสามก้อนนิดนึงแล้วจะใส่น้ำอีกทีนึงแล้วน่าจะขึ้นได้แล้วแหละ เรามาซอยมะกรูดรอมะกรูดสดๆจากที่บ้านเลยนะทุกอย่างอ่ะมันจะต้องสดเว้ยทุกอย่างแม่ง happy พอแล้ววัตถุดิบดีอ่ะ โหได้เลย
กระแดะว่ะ
นี่จะเสิร์ฟเป็น portion เล็กๆ โอเค โอเคนิดนึงแป๊บนึงเฮดยังไม่จบ
หุยน่ากินว่ะ
เดี๋ยวผมจัดจานนิดนึง
<laughs> อะไรวะนี่
ทานคู่กับมะเขือยาว ทีนี้ผมจัดจานก็คือเอามะเขือยาวทั้งลูกเลยนะ กินแกมไปเลย เอาไปวาง เนี่ยมันก็จะได้เขาเรียกว่าเป็นมิติอีกมิติหนึ่งและไอ้กากมะพร้าวนิดนึง มันจะคล้ายๆกับเป็น scramble scramble ก็คือมันจะกรอบๆแต่อันนี้ผมอยากจะให้รู้รากเหง้าของพะแนงมันคือใช้มะพร้าวไง เราก็เลยเอามะพร้าวเข้าไป
อ๋อ
เออ
อย่างนี้เออนะ
เออเป็นขยุมหนึ่งถ้าใครเคยกินผัดพริกมะพร้าวใส่ปลาดุกกรอบๆอ่ะเขาจะเอาเครื่องแกงไปผัด
อ๋อ
แล้วเราก็กินคู่กับอันนี้
เออได้ว่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนนิดนึงเฮ็ดยังไม่จบ
อ๋อ
โอเค อ่ะ นี่คือผมใช้ใช้ชื่อว่าเป็นพะแนงเนื้อเอ็นแก้ว with กากซุโบะผัดพริกแกง เขาเรียกว่าเป็นเมนูไทย ๆ ที่เอามา adapt apply แล้วก็ดูจากหน้าตาหรือว่ารูปลักษณ์เนี่ย มันน่าจะไปสู่โลกภายนอกได้ดีเลยทีเดียว มึงชิมก่อนไหม
อ่ะคุณชิมได้ชิม
อืมเนื้อเด้งเฮ้ย ทำไมมึงหน้าตาตื่นๆวะตอนชิมอ่ะไม่หวานนำ
อืมได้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 
อืมโอเค ประมาณนี้กินแกล้งกับมะเขือมะเขือยาวหน่อย <laughs> ประมาณนี้ฝากไว้ด้วย ครัวกระดังรางแล้วเจอกันซานองฮาลองชิล